ที่ต่อไปทางใด บอก
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้รถ ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้ มาส่งอุปกรณ์
เอาไว้ไม่เสีย
โตปูนเอาไว้พี่หามพี่ เข้าไว้พี่ คือบ่ถอยมาพี่รถหามพี่
บอกไว้นี่สิเนาะ โอ้แสดงว่าจะทาหน้าพระเจ้ามาพี่เนาะ
ครับตรงไหนครับพุ่นละพุ่นผู้วงเขาไทยพูดเลยครับ เนี่ยพี่
อันนั้นสวนพระเจ้าบ่หรือบ้านนั่นน่ะ
คุณพ่อก็เดินทางมาจากกกตูมนะครับนะครับ
พ่อใหญ่น่ะ ครับสวัสดีครับ
พ่อแม่ก็มาครับ มาเยี่ยมลูกหลาน มาเยี่ยมบ้านใหม่หนูนา พูดล่ะพูดล่ะครับโอ้โห
โอ้
พ่อย่างไปเบิ่งเลยก็ได้
พวกอันอุ้มๆพุ่น
แม่น
เออยังไง
อันนี้เนี่ยต้นยูคานี่อยากเฮ็ดหยังมาได้ไหมมาเอาได้ไหม
มัน
มันเฮ็ดไม้หยังบ่ได้เนาะมันดีดเนาะ
ไม่อยู่ค่านะ สมมุติว่าเฮาลงปั๊บเฮ็ดปั๊บโลดได้มันจังไดนะ
มันบิดเนาะมันบิดเนาะ
ปลามันแห้งบ่ได้เด้
มันบิด
มันดิบนะเฮาเอาลงปั๊บเฮาเฮ็ดปั๊บเลยสมมุติว่าอยากเลื่อยก็เลื่อยทันทีเลยนะ
ครับ ด้านหน้าก็ปรับพื้นที่ไปนี่ก็ เปลี่ยนแผน นี่ได้มาส่งเขาอีกหลายเที่ยวอยู่ ห้องครัวห้องน้ำอีกนี่นะ
ตัวตารางนี่เพิ่นบ่แอมบ่
ฮะ
ตารางนี่เพิ่นบ่ปิดบ่แอมบ่
ปิดหมดครับ ต่อไปมันก็อยู่บ่ได้เพราะเพิ่นไปอยู่พุ่นมันก็ บ่มีคนอยู่นะ
มันบ่มีมันอยู่แล้วมันไกลมันอยู่นี่นะก็ดีแน่นึง
ว้ายดีแล้วเนาะ
ดีแน่ได้ของผู้เจ้า
มันสบายใจเนาะ
อันนั้นของอันนั้นของเขา
ก็ อยู่นี่มันก็อยู่ในทุ่งนามันละคักแท้เนาะ
พอ
คือเราไปอยู่ในไร่ในสวนแล้วเนาะ
แต่ข่อยไปนอนอยู่แต่ไห้ข่อยแต่ดงกู เป็นปีข่อยก็ยังนอนกับของผู้เจ้า
เอาแบบนี้ละค่ะ เอาแบบ modern เนาะทำก่อน
โมเดิร์นล็อบโมเดิร์นล็อบ
โมเดิร์นล็อกใช่ค่ะแมน
ใช่ ผนังปูนจะเป็นฉาบแบบล็อบ
เปลือย แบบเปลือย
ครับฉาบล็อบ
ค่ะ
เออ ทั้งเงียบทั้งสบายใจพ่อ
เอาของลงดีๆเอาของลงดีไปแอคท่าใส่กล้อง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูสั่งงานห้องน้ำแป๊บนึงเด้อพี่นัทใจเย็นๆเดี๋ยวน้องสั่งงานห้องน้ำก่อนถ้า
ช่างมาแล้วครับช่างมาแล้ว
ไม่เสร็จเหม็น เหม็นกันทั้งคณะค่ะ
วนวน วน พี่เด้อ ถอยมานี่ถอยมาพี่
ตอนนี้ก็ต้องทำพิธีทางศาสนานะครับ บอกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
ลงก็ได้คิวนะสว่าง มีไฟ
อืม
ไฟยังไม่มา เข้าไปในลงแล้ว เขาได้ มาเฮิงแล้วป่า
มาก่อนเจ้าประมาณ2 ชั่วโมงอยู่แล้ว
เอาไปเนาะสีแดงเนาะ จะเฮิรนนี่มัน7 โมงกว่านึง
เอาเร็ว จุดจุดทำพิธีอยากเบิ่งวิธีการทำพิธีนี่
ได้เถอะคนเบิ่งใช่แล้ว
7,000 18,000แล้วเด้อ
ประกบมันคือได้รายได้แล้วประกบมา
อ้าวมันเก่งเนาะข่อยบ่เก่งเนาะข่อยบ่เป็นเนาะ เอาเริ่มจุดพิธีแล้ว
ได้บ่ยอดเงินน่ะ
ยังบ่ได้แล้วข่อย
ยังขาดยัง
ขาดเงินนั่นละ
ขาดเงินบ่ขาดมันต้องได้เงินมัน ขาดชั่วโมงบ่ ชั่วโมงก็ลาแล้ว
ว่าจะถามหลายเรื่องเลยนะ
ว้าย
อารมณ์บ่ได้ดีเด้อ เออ
ไม่ดีหน้าตาได้บ่
เออ
อาจารย์ผมให้ได้ ได้สุดอาจารย์นั่น
ขออนุญาตไลฟ์สดเด้อ
เห็นได้ไดเอาบัดนี้เห็นได้ได
มีคนเลยเหรอ
หันหน้ามาทางบ้าน
เออมาแล้วท่อก็มาแล้วครับ
ตรงห้องน้ำไปประมาณนี้ บ่ไกลกัน
เสียงดังที่เลิกกันมีเขาทุ่มเขาตื่นได้เขาปกปักรักษาได้ มีเขาเจ็บเขาเป็นได้เขารักษาตลอดรอดฟังเด้อ
อยู่นี่ก็ให้รักษาอยู่นี่แม่นบ่
เบิ่งเขาแย่งลูกหลานเราไม่
เมื่อเฮือนก็ให้รักษาอยู่เฮือนแม่นบ่
ครับ
ให้เพิ่นนำไปรักษาบ่
เพิ่นเบิ่งแย่งตลอดนั่นล่ะ
อ๋อ
รอดปลอดภัยแล้วมีเจ็บเขาเป็นแหละ
นะครับ นี่ก็เป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ให้ปกปักรักษาให้ทำงานอย่าไม่มีอุปสรรค นะครับ
มีอุปสรรคงานในการทำเรื่อยๆแล้วลูกหลานก็ดีเสียงดังกระลึกกระลาบมีเขาทงเขาตื่น
เออครับมันเป็นหยัง อยู่กับฝีมือกับนิสัยดอก
ทงชูงานชูกับเพื่อนในของน้ำนี่ก็ปั๊บปั๊บ
ให้เพิ่นคิดจากตรงนั้นมาก็ได้
รถหนึ่งได้อยู่แล้ว รถหนึ่ง
เดี๋ยวบอกกับเพิ่นพี่เดียว
ครับ
ขอเพิ่นดินจากรถมามานี่
อย่าเอิ้นพ่อใหญ่แม่เฮ้ย
ฮะ
อย่าเอิ้นพ่อใหญ่แม่พี่
อ้ายเดี่ยว
เออ
อ้ายอ้าย
อ้ายอ้าย
ให้เพิ่นจักรถแน่ไม่เห็นของน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นอัน พักจังอัน
เอิ้นพ่อใหญ่บ่เฮ็ดว่าซั่น
ยอมรับตัวเองเลยนะ
บ้าเจ้าเบิ่งข่อยหน้าตาข่อยแน่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังฉุกละหุกอยู่ครับ หลายอย่างมันมาแบบกะทันหันเกินไปครับ เปลี่ยนแปลงโปรแกรมหมดเลยครับ ผมกับหนูนากำลังรันข้อมูลเข้าสมองอยู่ครับ <laughs> คาดว่า
สองหลุมบ่ สองหลุมก็ขี้ดินมาถมก็ได้แล้ว
ขุดเอาขี้ดินนะมาถมอันนั้น หรือสิเอารถเอาดินมาก่อนบ่
เอาดินมาก่อนหรือขุดก่อนค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวผมสิแล่นไปดอกบ่ยะ นะครับ
อ้ายสิแล่นบ่ เอาแล่นสั่น ไปแล่นแล่น
เดี๋ยวครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาท่อมาอีกเด้อ ท่อตัวนี้เด้อ เอามาอีกชุดหนึ่งได้ เพราะว่าตัวนี้จะเอาไปใส่ตัวนั้น
เอาแต่ท่อ
ท่อนี่แหล้ว ท่อ 80 ฮะ
เพิ่มแต่ท่อ
เพิ่มแต่ท่อซะก่อน
ครับ นี่เด้อเบอร์โทร
เนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง ผมบ่ได้โฆษณาเด้อครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ